Honda ยอดนิยมคันหนึ่งครับ คันนี้เป็น Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Limited สองพันสิบหก ครับ คันนี้ปี สิบหก แท้ รถบ้านมือเดียวไมล์แค่ แปดหมื่น โล มาด้วยสีดำครับสำหรับรุ่น E Limited E Limited เนี่ยคือรุ่นรองท็อปต่างกับ อี แอล ก็คือจะไม่มีซันรูฟนั่นเอง ตัว E Limited เนี่ยไฟหน้าต่างๆเหมือน อี แอล หมดเลยนะครับ ล้อแม็กอะไรเหมือน อี แอล หมดเลยนะครับ จะโดนตัดออปชันแค่ตรงหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับ ในส่วนของ นี่ฮะไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะ มีไฟ daytime นะฮะ โอ้โห มีไฟตัดหมอกนะ ต้องบอกว่าเป็น รถ SUV ที่น่าใช้ อ่า ยกสูงหน่อยนะฮะ คันใหญ่ข้างในนี่กว้าง ล้อแม็กเนี่ยตัวท็อป ดำปัดเงานะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วดูดอกยางใหม่ๆเลย วิ่งแค่ แปดหมื่นโลเองอะคันนี้นะ มายางก็เพิ่งจะผ่านมาแค่ สอง ปี ในส่วนของกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัวปรับพับไฟฟ้าได้ มือจับโครเมียม มี Comfort Access ที่ประตูคู่หน้า เหมือนตัวท็อปทุกประการ คิ้วกันสาดมีมาให้ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะ ในส่วนด้านท้ายเนี่ย ไฟท้ายก็ต้องเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้าย เอช อาร์ วี จะมี สอง แบบนะ จะมีถ้าเป็นไฟท้ายแบบนี้คือตัวตัวท็อปกับรองท็อปจะมีไฟท้าย แอล อี ดี สองขีดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะให้ในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องมองหลังสามารถเติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะฮะ สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะฮะ ต้องบอกว่าดีไซน์เขาสวยนะ เอช อาร์ วี เป็นทรง ห้า ประตูที่อเนกประสงค์กว้างมากดูดิ ถาดวางของ เอช อาร์ วี พับเบาะราบได้นี่ยังไม่แกะเลยนะตั้งแต่ป้ายแดงรถมือเดียวรถบ้านครับ อ่า นี่ถาดวางของอะไรมีพร้อม ด้านล่างก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ดึงขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นโฟมเอาไว้ใส่พวกอะไหล่ต่างๆเนาะ พวกแม่แรงเนาะ แล้วดึงขึ้นมา นี่ฮะ ยางอะไหล่มีมาให้ แล้วดูโครงสร้าง ที่เห็นเป็นสีครีมครีมเนี่ยคือเดิม ถ้าคุณให้ช่างมาดูเนี่ย ช่างเขาจะดูตรงนี้แหละนะฮะ ถ้าเกิดชนมันจะมีการทำสี มันจะไม่เป็นสีครีมแบบเดิมโรงงาน นะ อ่ะ ใหม่นะ ทุกอย่างใหม่กริปนะ ชัดเจน อ่ะ ดูโครงสร้าง ให้เราดูตะเข็บช้าๆ ตะเข็บเนี่ยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะฮะ นะ ตะเข็บเป๊ะนะ อะไรกันไป นะ ไล่กันไป อ่า แล้วก็มาดูตะเข็บฝั่งนี้ด้วยนะครับ คือการดูร่องน้ำเนี่ย เราให้ดูการทำสี ถ้าเกิดเนี่ยสีด้านๆอย่างเงี้ยไม่มีการทำสีนะฮะ แล้วก็ดูเม็ดอาร์คเนี่ยชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุบัติเหตุด้านท้ายหนักๆ รับประกันได้ว่าไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค สวยเลยคันนี้ มือเดียวด้วยนะ สีดำด้วย ดูหรูหรา ภายในเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีแผงประตูเบาะ เป็นบุด้วยหนัง แล้วก็กระจกไฟฟ้าสีบาน เป็นท่านล็อกมีมาให้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ดูลำโพงกรอบลำโพงสีเงิน ช่องวางแก้วนะฮะ มีปุ่ม Econ Mode นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลหน้าเนาะ อ่า แพนไปเรื่อยๆ ก็จะเจอพวงมาลัยมีแบบมี paddle shift ด้วยนะ อ่า ปรับบวกลบเกียร์ได้หลังพวงมาลัย แล้วก็มี cruise control นะ แล้วก็เอ่อ multifunction สองฝั่งเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ดีๆ สวยมากที่เราวีทำหน้าจอมาได้สวยมากนะ ส่วนเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ฮะ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ตรงนี้สามารถดู information ของข้อมูลตัวรถได้หมดเลยนี่ เราสามารถดู อัตราการกินน้ำมัน หน้าจอตัวนี้เป็นดิจิตอลหมดเลยนะ ดู ดูได้หลายอย่างนะอ่านี่ข้อมูลตัวรถอ่ะแผ่นต่อไป ไฟหน้าก็เป็นระบบออโต้นะลืมบอกนะฮะแล้วก็ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยออปชั่นตัวท็อปเลย หน้าจงหน้าจอเป็นทัชสกรีนครับผมอ่าเดี๋ยวเราปิดไฟนิดนึงถ้าปิดไฟเนี่ย มันจะชัดขึ้นนี่ฮะนี่ นะ เป็นแบบทัชสกรีนนะฮะมีกล้องมองหลังต่างๆครบนะฮะนี่เชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้นะฮะก็ เอฟ เอ็ม ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะแพนลงมาตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วด้วยเป็นสัมผัสนะฮะที่เป็นสีดำเงาตรงนี้เป็นแบบสัมผัสหมดเลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม push start อยู่ตรงซ้ายมือพวงมาลัยนะ ดูเกียร์สวยไหมคอนโซลกลาง เอช อาร์ วี เนี่ยต้องบอกว่าสีดำเงาเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮมีครบนะ สวยมากนี่กุญแจเป็น keyless นะแล้วก็ใส่กรงวางกรงวางแก้วได้นะสองช่องใส่ของได้อีกตรงนี้นะฮะ อ่าแผ่นต่อไป คอนโซลหน้าก็จะมีแอร์สามช่องนะ กว้างนะนี่ ภายในนี่เป็นดำสีดำหมดเลยแล้วก็ ตัว E Limited เนี่ยจะให้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับสังเกตที่เบาะนะถ้าเป็นรุ่น E ธรรมดาจะไม่มีเบาะหนังปรับไฟฟ้า นี่จะเป็นเบาะหนังเดิมๆที่ต้องบอกว่าสภาพยังสวยนะผมไม่ได้ทำอะไรนี่เป็นเบาะหนังที่หนังแท้เนี่ยสังเกตเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีความแตกลายงาอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติของหนังแท้นะต้องบอกก่อนและนี่ฮะปรับไฟฟ้าครับ นะถ้า E Limited กับตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะให้เบาะปรับไฟฟ้าถ้าตัว E จะไม่ให้มาเลยจะให้เป็นเบาะปรับมือ นี่มือเปิดอยู่ด้านบนเปิดมานี่กว้างๆ ข้างในนี่โคตรใหม่เลยนะครับต้องบอกว่า คันนี้รถบ้านมือเดียว แปดหมื่น โลถือว่าใช้น้อยนะครับผมคัดสภาพเนี่ยผมซื้อเลยถ้าอย่างเงี้ยผมเอานะแพงเท่าไหร่ก็ซื้อเพราะว่าสภาพมันดีจริงๆนะคนที่ซื้อไปใช้ต่อเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะผมไม่ขายรถชนหนักอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะ ไมล์ก็ไม่เยอะนะฮะ ดูเผินๆตัวนี้เหมือนตัวท็อปทุกประการเลยแค่ไม่มีซันรูฟ อ่ะดูภายในห้องเครื่องหน่อยเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ขับโคตรดีแรงมากแล้วดูสภาพดิซูมใกล้ๆหน่อยใหม่ไหม ให้ดูใกล้ๆว่ามันใหม่จริงๆนะ ผมบอกเลยว่าใหม่นะแล้วก็ ไล่คานหน้าให้ผมหน่อยนี่นะ เห็นไหมกลมๆชัดนะเม็ดอาร์คชัดหมดเลยนะไล่ชัดๆให้ลูกค้าดูหน่อย นะนี่มาดูเนี่ยขาเขออะไรเดิมหมดนะครับอ่าดูน็อตฝาโปร่งไม่มีแกะนะ ชัดเจนอ่าไล่ฝาโปร่งให้ลูกค้าดูอ่า นะต้องบอกว่าเดี๋ยวผมให้บริษัท Inspection by วัตถุคามาการันตีให้ว่ารถคันนี้โครงสร้าง A นะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะโครงสร้างเดิมแน่นอนไมล์ แปดหมื่น โลปีสิบหกแท้ๆนะ เอช อาร์ วี E Limited คันนี้นะสนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์พระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ